สิ้นสุดการรอคอยกับอนิเมะที่รอมาถึงต้นปี นั่นก็คือเรื่อง Attack on Titan ครับผม สวัสดีชาวอนิเมะทุกคนด้วยนะครับผม แล้วก็เป็นแฟน Attack on Titan ทุกคนเลยนะครับผม วันนี้นะครับผมจะมาบอกแหล่งที่ดูแบบถูกลิขสิทธิ์ของ Attack on Titan Part สอง นะครับผม ที่จะมาวันที่ สิบ มกรานี้นะฮะสำหรับคนที่รู้แล้วก็ข้ามคลิปนี้ไปได้เลยนะครับผม ถ้าพร้อมกันแล้วนะครับผมก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ยกเว้น dislike ให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับผมในวิดีโอนี้นะครับผมแอปที่ผมพูดทุกแอปนะครับผมมีลิงก์ดาวน์โหลดใต้คลิปนะครับถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูแอปแรกกันเลยฮะ ก็มาเริ่มกันที่แอปแรกนะครับผมนั่นคือแอป Bilibili Thailand นะครับผมมีทั้งเว็บแล้วก็แอปนะครับผมแอปนี้ดูได้ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี แบบฟรีไม่มีโฆษณานะฮะ ถ้าสมัครพรีเมียมก็ Full เอช ดี หรือ หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับผม แอปนี้มี Attack on Titan Part สอง แน่นอนครับในวันที่ สิบ มกราคมเพราะว่าพี่แกก็จ่อมาแล้วนี่เห็นไหมฮะ เขามีตัวอย่างมาให้ดูแล้วนะครับเนี่ยสองตัวอย่างเลยนะครับ ชิวๆครับ แอปนี้ไม่มีโฆษณานะครับผม แต่ดูได้ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี แบบฟรีนะครับ ลิงก์ดาวน์โหลดใต้คลิปนะครับผม แอปที่ สอง ของเรานะครับผมก็คือ วี ที วี นะครับผม มีทั้งเว็บแล้วก็แอปเหมือนกันครับผมดูได้แบบ Full เอช ดี หรือ หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับผมแบบฟรีด้วยนะครับ แต่มีโฆษณานะครับผม แอปนี้ก็กดเข้าไปที่ Anime แล้วก็จะมี Attack on Titan ครับผม อันนี้มี part สองแน่นอนครับผมสำหรับแอปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ฮะ มาถึงแอปที่ สาม ของเรานะครับผมก็คือ iQIYI หรือ qiy tv นั่นเองครับผม แอปนี้ก็มีอนิเมะมากมายครับผมโบรูโตะภาคไทย วันพีซภาคไทย หรืออื่นๆอีกมากมายนะครับ แอปนี้ก็มาดูกันที่หมวดการ์ตูนหรืออนิเมะกันครับผม แอปนี้ผมได้ข่าวมาว่าเขามี Attack on Titan Part สอง แน่นอนครับผมเขา confirm จาก ตัวแอปเองเลยนะครับ แอปนี้นะครับดูได้ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี แบบฟรีแล้วโฆษณาก็มีเหมือนกันนะฮะ สมัครพรีเมียมก็ หนึ่งพันแปดสิบ พี ไม่มีโฆษณานะครับผม ก็เลือกเอา แต่แอปนี้โฆษณาอาจจะเยอะนิดหนึ่งนะครับผม แอปนี้มีทั้งแอปแล้วก็เว็บเหมือนกันครับผม มาอยู่กันที่แอปที่ สี่ นะครับผม นั่นก็คือ เอ ไอ เอส Pay นะครับผม แอปนี้ต้องสมัครก่อนนะครับ ถึงจะดูได้ แอปนี้นะครับผมความชัดอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับผม แล้วก็ไม่มีโฆษณานะครับผมสำหรับคนที่ดูในคอม ส่วนในมือถือมีโฆษณานะครับผม แอปนี้นะครับผมว่าเป็นแอปที่ภาพชัดเสียงชัดที่สุดในบรรดาที่ผมพูดมา ผมว่ามันน่าจะเทียบเท่ากับ Netflix ได้เลยนะฮะแอปนี้ แต่ฟรีครับผมแอปนี้ แอปนี้ก็มีทั้งแอปแล้วก็เว็บเหมือนกันครับผม มีแบบพรีเมียมแล้วก็ไม่พรีเมียมนะฮะ แต่ถ้าดูในคอมมันไม่มีโฆษณาอยู่แล้วนะครับ ก็ไปกันที่แอปต่อไปแล้วก็แอปสุดท้ายของเราเลยนะครับผม แอปต่อไปของเราคือ Netflix นะครับผม ซึ่งผมไม่ได้สมัครไว้นะฮะ แอปนี้ก็น่าจะรู้ๆกันนะครับว่ามีทั้งแอปแล้วก็เว็บนะฮะ แอปนี้ก็ไม่มีโฆษณาแน่นอน เพราะว่าคุณต้องจ่ายแบบรายเดือนนะครับผม ก็มีตั้งแต่เดือน เก้าสิบเก้า ยันเดือนละ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า นะครับผม แอปนี้ก็คุณภาพสูงสุดแล้วครับผม เพราะว่าเราต้องเสียตังค์ดูนะฮะ สำหรับคนที่พร้อมจ่ายหรือสมัครอยู่แล้วก็แอปนี้เลยฮะ แนะนำสุดๆแล้ว มีลิงก์ดาวน์โหลดใต้คลิปนะครับผม แต่ไม่มีให้ดูฟรีนะจ๊ะ แล้วก็เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับแอปที่ผมเอามานำเสนอในวันนี้นะครับผม สำหรับคนที่แบบว่าพี่มันมีเยอะกว่านี้นะ แต่ผมเอามาแค่นี้แหละฮะ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะครับผม สำหรับคนที่รู้เยอะกว่านี้ก็คอมเมนต์กันไว้ใต้คลิปได้นะครับผม หรือเพื่อนๆคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์กันไว้ใต้คลิปได้นะครับผม ถ้าเพื่อนๆอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์กันได้นะฮะ คลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ยกเว้น dislike ให้ผมด้วยนะครับผม แล้วก็คอมเมนต์กันเยอะๆเด้อ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม เจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย